สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับกินกับเซียนนะคะ เป็น EP บอกเลยว่าเป็น special ดีกว่า เราพูดว่า special เพราะว่าวันนี้พิธีกรไม่ใช่พี่เตยนะคะ
ทำไมมึงคิดว่าชีวิตกูคนอื่นจะสนใจ วันนี้ถ้ามีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ ที่จะมอบให้มึงเนี่ยไม่ไปทำให้ชีวิตตัวเองพัง คือชีวิตเนี่ยมันเล่นตลกผู้ชายทั่วไปที่สนใจในพระเครื่อง ปืนรถกูไม่เอาสักอย่าง
แล้วแต่ก่อนพี่สนใจอะไร
ไปหาขายนู่นขายนี่ ขายซีดี ขายเสื้อผ้า อันนี้ไม่แนะนำนะ ขายซีดีเถื่อน เมื่อกี้คุยกับน้อง น้องก็บอกพี่เต้ยเปลี่ยนไปเยอะเลย
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยที่ออกจากวงการพระเนี่ยจริงไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับกินกับเซียนนะคะ เป็น EP บอกเลยว่าเป็น special ดีกว่า เราพูดว่า special เพราะว่าวันนี้พิธีกรไม่ใช่พี่เตยนะคะ เพราะว่าพิธีกรจะเป็นบีมแล้วก็พี่อาร์มนะคะ ส่วนพี่เตยจะเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้ เย้
กูกำลังจะถามว่า
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
แล้วกูมาทำไม <laughs> ฉันมาทำอะไร
เอาถ้ามันไม่ใช่ เอา
ไม่
ที่นี่
งี้พี่จะเอาความจริงหรือว่าจะเอาแบบว่าถ้าตอบแบบว่าปลอมๆก็แบบเราคิดมาคอนเทนต์เพื่อพี่แต่ถ้าเอาความจริงก็คือเราหาแขกรับเชิญไม่ได้ครับ
คิดได้เหรอ ไม่ใช่รถพี่เต้ยพัง
อ๋อโอเค
ไปไหนไม่ได้
ก็ได้แหละเหมือนกัน
ไม่ก็คือวันเนี้ย
ครูฟังแล้วน่าสมเพชทั้งสองอย่าง
ไม่คือวันนี้หนูคิดแบบว่าคือเราอยากจะคุยกับพี่ว่าแบบชีวิตพี่เป็นไงมาไงบ้าง
เอ้ยเอากรรไกรมาตัดไอ้นี่ก่อน
คอนเซ็ปต์เราก็น่าแบบกินกับเซียน
ทำไมมึงคิดว่าชีวิตกูคนอื่นจะสนใจ
อย่างน้อยพี่ก็เป็นเซียนเอา อย่างน้อยก็ได้เข้าคอนเซ็ปต์รายการไว้ก่อน
ไม่พี่อย่าผ่านอะไรมาเยอะพอฟังมาก็แบบโอ้ว้าวแต่ว่าวันนี้
แล้วไหนจะกินกูหิวนะ
รอแป๊บเปิดรายการก่อน
นี่ไงกำลังจะบอกเลยกำลังบอกแล้ววันนี้เรามีของร้อนมาให้กิน
ของร้อนเผือก
มันเผาใช่
ในฐานะที่พี่เป็นพี่ พี่ว่าพี่อายุมากกว่าพวกมึงเกือบคูณสองแล้วกัน วันนี้ถ้ามีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ ที่จะมอบให้มึงเนี่ยไม่ไปทำให้ชีวิตตัวเองพัง รวมถึงน้องๆที่ดูด้วย ถ้าได้ไปแล้วไม่ไปพังชีวิตตัวเองเหมือนที่เราเคยเป็น ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ success ละหนึ่งโอเคเรามาเนรมิตอาหารดีกว่าไหมหิวยัง
หิวหิวดิ
หิวปะโอเคปะ
หิวตั้งแต่เมื่อวาน
วิ่ง ไม่เหม็นควันเลย
นี่คืออะไร ปกติเราไปกินข้างนอกไหมฮะ
ก็วันนี้แบบอยากกินชาบู
ช่วงนี้มันหน้าฝนไงพี่เราไป
แล้วร้านอ่ะ ร้านไหน
อันนี้เป็นร้านในแอปเขียวเขายังไม่เข้าเลยไม่บอกแอปไหน
อะไร <laughs> เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยบอกตรง
เอางี้ดีกว่าคำถาม basic เลยหนูไม่รู้เหมือนกันหนูก็เลยถามเพราะหนูไม่ดูสัมภาษณ์พี่เทปอื่นหนูลองมาถามพี่วันนี้เลยพี่เข้าวงการพระตอนไหน
เข้าวงการค้าตอนบวชเนี่ย
ก็ถูกก็เป็นพระตอนบวชถูกแล้ว
แครอท
<laughs>
ไม่ได้วงการพระเครื่อง
วงการพระเข้าตอนเรียนมหาลัยคือชีวิตเนี่ยมันเล่นตลกกูจะเล่าให้มึงฟังแล้วกันถ้าจะพูดถึงวงการพระเนี่ยคือเราอ่ะไม่มีเบสิกแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้ชายทั่วไปที่สนใจในพระเครื่องปืนรถกูไม่เอาสักอย่าง
อืม อืม แล้วแต่ก่อนพี่สนใจอะไร
ผู้หญิง ใช่ไหมใช่ปะ
อย่างเดียวที่ผมเล่น
โอเค
เพราะว่าเราเป็นคนที่เกิดมาในบ้านฐานะปกติเวลามีรถสักคันนึงเนี่ยก็มียากลำบากแต่เราไปตกผลึกได้อย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำเพื่ออย่างหนึ่งที่เราจริงจังกับมันอาจจะแต่งรถก็เพื่อให้หญิงมานั่ง
อืม
ทีนี้กูหาหญิงเลยกูไม่ต้องแต่งรถ
อ๋อเจาะจงไปเลย
เน้นหาหญิง
ตอนนั้นก็เลยเป็นวัยรุ่นที่ไม่เหมือนเพื่อน มึงจะทำอะไรก็ทำกันไปแต่ ร่วมด้วยได้หมด แต่พอมาเรื่องพระเนี่ยมันแปลกก็คือเราไม่ได้มีความสนใจไม่ได้ชอบแล้วก็เรื่องของพุทธคุณมูต่างๆก็ไม่มีไม่ได้มีเบสิกไม่รู้เลยว่าต้องไปไหว้พระองค์ไหนเพื่อขออะไรอะไรไม่รู้มาก่อน
ก็คือเมื่อก่อนไม่ได้มีความเชื่อความศรัทธาอะไรพวกนี้เลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยแต่ไปรู้จักเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเนี่ยมันเรียนมหาลัยกับเรามันเห็นว่าเราเป็นคนหัวไวแล้วมันเป็นหลานของลักษณะคล้ายๆกับนายกสมาคมพระเครื่อง
อ๋อ
อ๋อคือเป็น
ของท่าพระจันทร์อ่ะ
คนใหญ่เลยอะ
มันก็พยายามจะชักชวนเราว่ามึงมาเล่นพระดิไหวพริบอย่างมึงอ่ะเล่นได้
อืม
ได้แน่นอนกูการันตีเราเขาเรียกว่าเสพสื่อดูข่าวต่างๆหลอกลวงในวงการพระหลอกเช่าพระหลอกขายพระเก๊นู่นนี่นั่นเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราไปสู้รบตบมือไม่ได้หนึ่งความรู้เราไม่มีสองเราไม่มีใคร support เราก็เลยพูดกับมันประมาณว่าคือถ้ากูเป็นหลานกูมึงเหมือนมึงเนี่ยกูก็คงเล่นแต่ด้วยความที่กูเป็นกูตอนเนี้ยเงินก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
มันก็เลยทำให้แบบเสี่ยงปะ
มันก็รู้สึกกลัว
อ๋อ
เรารู้สึกกลัวไปเรียนกับมัน4 ปีก็เห็นมันเล่นพระอยู่4 ปีก็ไม่ได้สนใจแต่พอเราเริ่ม ทำงานอ่ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเพราะตอนนั้นเรียนแบบเรียนผู้ใหญ่อ่ะเรียนเสาร์อาทิตย์พอเราเริ่มมีเงินเก็บเราก็รู้สึกว่าไปมองแล้วเราจะใช้เงินเนี่ยไปเก็บอะไรให้มันคุ้มค่าหุ้นก็ไม่มีความรู้
ค่ะ หมายถึงว่าจะเอาไปลงทุนกับอะไรให้มันแบบ
เออ
มีรายเข้ามาใช่ไหม
ใช่ทีนี้ก็มาไอ้หนึ่งเนี่ยมันก็เรียนอยู่กับเรา มันน่าจะแนะนำเราได้ว่าเอาเงินมาเก็บกับพระหลวงพ่ออะไรองค์ไหนรุ่นไหนอัตราการเติบโตดีกว่า
อืม
ปกติดีกว่าชาวบ้านเขา มันก็แนะนำหลวงปู่ทิม สมัยนั้นหลวงปู่ทิม
อันนี้คือพระองค์แรกที่อ๋อยังแนะนำก่อนพี่ยังไม่เล่นใช่ไหม
พระองค์แรกเลยที่
หลวงปู่ทิมเลย
รู้จักสะสมเอามาห้อยคอเฮ้ยก็รู้สึกมันเท่ดีว่ะ เวลาห้อยใครก็ถามเฮ้ยได้มาจากไหน
ค่ะ
เฮ้ยนี่แท้นะเนี่ย ใครให้มานู่นนี่นั่นเลย
แล้วองค์นั้นแชมป์ไหม
ไม่ยังไม่รู้จักเขาว่าแชมป์จนขายไปก็ยังไม่รู้ว่าแม่งสภาพไหน
อ๋อ
เพราะไม่รู้ว่ารู้แต่ว่ากูจ่ายเงินเท่านี้
<laughs> อืม
กูขายแล้วกูได้เงินเท่านี้
เราเลิกทำงานเลยหมายถึงว่าเราคิดว่ามันกำไรมันเยอะมากเพราะมันปกติมันขายวันหนึ่งก็เหมือนทำงานตั้งหลายวันกว่าจะได้5,000อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เลิกทำงานเลย มันยังรู้สึกว่ามันทำได้ไปด้วยกันได้ ทำงานประจำไปทำงานกับแม่
อืม
กินอยู่กับแม่ เราก็มีได้เท่าไหร่เก็บเน็ตๆแล้วเราก็ค้าขายด้วยพอเราไปทำงานกับแม่เราเห็นช่องทางทำงานสีลมอ่ะ ตอนพักเที่ยงมาคนแม่ง
ลุง
เป็นหมื่นนะเราก็ไปหาขายนู่นขายนี่
อืม
ขายซีดี ขายเสื้อผ้า อันนี้ไม่แนะนำนะ ขายซีดีเถื่อน แล้วก็โดนจับเหมือนกัน ทีนี้พอเรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงแล้ว ขายตอนนั้นได้เดือนเป็นแสนนะ แต่ว่ามันพอโดนจับทีก็หมด งั้นเราเอาเงินที่เราได้ตรงนั้นไปเก็บพระ เราก็มาซื้อพระเก็บทีละองค์ทีละองค์ แล้วมีกำไร พอมีกำไรเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ได้ว่ะก็คู่ไปเลย
ทำ เราไปเรียนกับมันเนี่ย เรียนกับมันวันเสาร์อาทิตย์ถูกไหม เราก็จะเอาพระจากมันเนี่ยเช่าบ้าง ขอยืมบ้าง เพื่อมาลงขายในเว็บ
อืม
มันจับมือเราสมัครเว็บหนึ่งที่แบบเขาขายดีตอนนั้นนะ ทีนี้มันหาได้วันเป็นหมื่น
แล้วตอนพี่ยังเรียนคู่ด้วยปะ
วัน เรียนด้วย
เรียนด้วยทำงานด้วยก็ขายพาด้วย
ทำงานด้วย ขายพระด้วย เป็นไปตามคาด
อืม
ก็คืออร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
อ๋อโอเค
อ่าไม่อร่อย
แล้วนี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่เต้บอกว่าตอนนั้นน่ะพยายามหาคำตอบว่าทำไมเราต้องเรียนเชื่อว่าหลายๆคนสมัยใหม่เด็กยุคนี้คิดแบบนั้นเยอะมากว่าทำไมเราต้องเรียนเต้อยากจะฝากอะไรกับคนที่คิดแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย
คือ เรื่องเรียนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่ที่จะยัดเยียดให้ลูกเป็นอย่างที่ตัวเองฝัน ให้ลูกทำตามฝันของตัวเอง อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วย อย่างเช่นในสมัยตัวเองเนี่ยอยากเป็นหมอเป็นหมอไม่ได้ อยากเป็นตำรวจเป็นตำรวจไม่ได้ ก็ให้ลูกไปเป็นแทน เพื่อเติมเต็มหรือว่ารู้สึกว่ามันมั่นคงนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ผมจะบอกว่าชีวิตเขาอาจจะมีความสุขน้อยลงไปเยอะ เพราะเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการทำสิ่งที่เห็นว่ามันดีก็คือต้องค้นหาตัวตนของเขาให้เจอ ยิ่งไวยิ่งดี
เราไม่ชอบคนรุ่นเก่าเพราะว่าเขาเลี้ยงเรามาแบบนี้แต่เราก็จะเอาความคิดของเราไปใส่ในเด็กยุคใหม่เรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าเราก็โดนรุ่นนี้ใส่มาแต่เราอาจจะไปใส่ทำใส่กับรุ่นต่อไปโดยที่เราแบบ
อืม
ของนี้มันเป็นไปเองเว้ย
ไม่รู้ตัว ใช่มันเป็นไปเองจริง
ก็คือเหมือนโดนเลี้ยงมาอย่างไงก็โยนกลับไปอย่างนั้น
ใช่ ยกเว้นอย่างที่ผมบอกคุณต้องรู้จักตัวคุณก่อน
ใช่
พอคุณรู้จักตัวเองแล้วเนี่ยคุณจะทำกับคนอื่นเนี่ยคุณจะมีความคิดแล้วว่าสิ่งนี้เวลามันเกิดกับกูอะกูยังไม่ชอบเลยแล้วกูจะไปทำกับลูกกูอะแล้วมันจะรู้สึกยังไงมันก็จะรู้สึกเหมือนกูรู้สึกกับพ่อกูหรือเปล่าเนี่ยคือการรู้จักตัวเอง
ผมว่าการรู้จักตัวเองมันรู้จักได้เรื่อยๆเพราะผมมองว่าอายุก็เป็นส่วนหลายๆปัจจัยเพราะว่าอย่างเช่นบางคนตอนนี้เราชอบอย่างหนึ่งโตขึ้นเราอาจจะชอบอีกแบบหนึ่ง
ใช่ชอบอีกแบบหนึ่ง
เราก็แบบความคิดเราก็เหมือนกับเราโตตามอายุใช่
เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนได้ตลอด
ใช่ การเปลี่ยนแปลงถ้าพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา
ใช่
คนที่มีความสุขคือคนที่อยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้แต่คนที่ยึดอยู่กับอะไรเดิมๆอย่างเช่นความสำเร็จหรือว่าความเจ็บปวดพวกนี้คนมันชอบไปยึดมันลืมไม่ได้เว้ยถ้าวันนี้เราเป็นคนพุทธอย่างน้อยๆเนี่ยศึกษาพระธรรมสักนิดหนึ่งอย่างที่เขาบอกเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขมันก็เป็นอย่างนั้นแต่คุณทุกข์เพราะคุณไม่ยอมให้ความทุกข์ดับไปมันยึดอยู่อย่างนั้นบางทีเนี่ยสมัยนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งสิ่งที่มันทำให้เราทุกข์มากที่สุดถ้าเราพูดถึงหลักธรรมเลยนะสิ่งที่ก่อให้เกิดทุกข์คือสัมผัสทั้งห้าตาเห็นหูได้ยินอะไรรับรสรับกลิ่นรับเสียง
อืม
พวกนี้มันเป็นที่ที่ก่อให้เกิดทุกข์แต่ไม่หมายความว่าคุณดูเทปนี้แล้วคุณหลุดพ้นคุณบวชได้คุณอาจจะทุกข์น้อยลงได้เพราะอะไรสมัยนี้ด้วยความที่เราอยู่กับสื่อ
ใช่
มากจริงๆคือข้อมูลต่างๆเนี่ยแม่งมาแบบทุกวินาที
ก็คือมีอิทธิพลที่สุดแหละ ใช่
ไม่แปลกที่เราจะเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่ใน Instagram อยู่ใน Facebook
มันเห็นง่ายเนาะ
ยิ่งคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เรายิ่งใกล้ชิดยิ่งรู้จักมันเกิดการเปรียบเทียบเมื่อเราเปรียบเทียบเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละที่จะทำให้เราทุกข์มันเหมือนกับเฮ้ย
อืม
เราไม่ต้องโชว์ใครป่าวะหรือเวลาเรามีความสุขเราก็ไม่ต้องโชว์ใครได้ป่าวะ
มันเหมือน
มันอาจจะทำให้ความสุขอายุสั้นลงก็ได้นะ
ใช่มันเหมือนแบบ
ถ้าเราชอบโชว์อะเมื่อกี้คุยกับน้องน้องก็บอกพี่เต้ยเปลี่ยนไปเยอะเลยตั้งแต่
ไม่ได้นอน
ไม่ใช่สิ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
สวดมนต์นั่งสมาธิ
ค่ะ อ่า
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เปลี่ยนไปเยอะหรือน้อยหรือแต่รู้แต่ว่ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราดีในที่นี้มันไม่ใช่ไปถูกหวยรวยเบอร์ไม่คือตอนนี้การที่เราทำงาน ทำงานทำมาหากินสร้างความมั่นคงสร้างรายได้สร้างฐานะมันไม่ใช่เพื่อตัวเองแล้ววะ มันเพื่อน้องๆเอ้ยพวกมึงจะได้กูจะได้มีเงินเดือนจ่ายพวกมึงเพื่อลูกๆกู กูจะได้มีเงินส่งมันเรียนแต่กูยังไงก็ได้กูไม่ได้สนใจว่าเอ้ยเดี๋ยวอีก2 ปีต้องแลมโบเว้ยเดี๋ยวปีหน้าต้องคาเยนเว้ยมันไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นแล้ว
อืม
ย้อนกลับไปก่อนตอนวัยรุ่นพอได้ขายพระองค์แรกหลวงปู่ทิมอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราเข้าสู่วงการพระเต็มตัวเนี่ยเมื่อไหร่
อ่า
เข้าสู่วงการพระเต็มตัวก็อีกสักหลักปีเพราะว่าพอเราเรียนจบ เรา ก็ให้มันพาเขาไปท่าพระจันทร์ ก็ไปกับมันมันก็ชวนไปอยู่ท่าพระจันทร์บ้างมันไปเดินสนามไหนแล้วก็ติดสอยห้อยตามมันไปเพื่อเรียนรู้กระบวนการหลักการวิธีการว่า เวลามันซื้อขายมันทำไงเวลามันเขาเรียกว่ามีคนเรียกซื้อพระอ้าวแล้วมันทำไงมันซื้อแล้วมันไปขายยังไงแล้วก็ขลุกอยู่กับมัน จนมาเปิดตู้มาตู้เนี่ยมันมีตู้น้องพี่ต้นลูก
เปิดร้านอ่ะ อ่า
ลูกเจ็กประคองเป็นน้องคนเล็กของพี่ต้นมันจะมาทุกวันอังคารกับวันศุกร์ที่พันทิพย์นี่แหละไอเราก็เราไม่ได้อยู่ท่าพระจันทร์อย่างนั้นกูมาอยู่ตู้มึงวันที่มึงไม่อยู่ได้ไหมแล้วเราก็เข้าพันทิพย์ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เกิดเป็นประสบการณ์หล่อหลอมแล้วมันก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็คือเขาเช่าเขาเหมือนถึงว่าคนเข้ามาเช่าหรือแลกเปลี่ยนกันก็ในนามของเป็นน้องของพี่ต้นใช่ไหมหรือในนามเราเลย
นามเรา
เราตอนนั้นเรา
พอรู้ว่าเราเนี่ยก็เราก็เริ่มมีคนรู้จักแล้ว
อ๋อ อ่าตอนนั้นเราใช้มีชื่อไม่ชื่อในวงการตอนนั้นยังไม่มี
ยัง ก็ชื่อเต้ยเฉยๆ
อืม
แต่ เราก็ยังไม่ได้รับเขาเรียกว่าซึมซับเรื่องของพุทธคุณเรื่องมูเนี่ยยังไม่รู้นะยังไม่สนใจว่าเฮ้ยองค์นี้เขาให้คุณด้านไหน
อ่า อ่า
เขาปลุกเสกยังไง เราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นรู้แต่ว่า
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
สวยไม่สวยเริ่มเข้ามา
อันนี้ราคานี้อันนี้ต้องสภาพนี้ถึงจะขายได้ราคามันเอาราคาที่ตั้งอยู่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะดูเป็นเลยว่านี่แท้นี่เก๊นี่แบบดูแบบว่าเป็นเลย
ใช้เวลาเป็นปี
หลังจากนั้นมีเปิดเองไหม
มี
นานไหมกว่าจะมาเปิดเองได้
น่าจะ 2-3 ปี
ก็คืออยู่ตู้น้องพี่ต้นประมาณ2-3 ปีเลย
พออยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าของเราเยอะแล้วไปวางกับเขาเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยไอ้วันที่มันมาเนี่ยมันพระมันก็เต็มแล้วอะตอนแรกเราวาง 2-3 องค์ใช่ไหมมันก็ไม่เป็นไรพอเราเริ่มเยอะแล้วเราก็เริ่มหารายได้เริ่มมีเงินเก็บเราก็ไปหาเซ้งตู้เองพอเซ้งตู้สักพักหนึ่งก็เซ้งร้านทีแรกมันเป็นคอพระเครื่อง
อืม อ๋อ
คอพระเครื่องเนี่ยเป็นรายการหนึ่งช่อง Home Channel สมัยนู้นเลยก่อนที่จะมีประมูลทีวีดิจิตอล Home Channel เนี่ยก็จะเป็นช่องที่เขาเหมือนกับช่องขายปุ๋ยอะช่องขายปุ๋ยขายยาแล้วก็จะมีรายการพระแล้วมันประจวบเหมาะกับพี่ต้นเนี่ยไปรับช่วงรายการต่อจากอาจารย์ลักษณ์แล้วพี่ต้นมันก็เบื่อมันก็ส่งกูไปทำรายการกูก็ไปทำรายการกับพี่โหน่งแล้วก็ไปทำกับไอ้เฮงพี่โหน่งก็เบื่อ
อ่า
คือมันไม่ได้อะไรของเงี้ยมึงไม่ได้อะไรอยู่แล้วไปแค่ไปให้เขารู้จักมึงเฉยๆได้น้อย
ก็คือตอนนั้นไม่ได้เงิน ได้หนอได้น้อย
ได้ในลักษณะค่ารถ 1,000-2,000 มั้ง
คือแล้วทำไมถึงมาเป็นแอบเมีย
เมีย
เนี่ย
พอเป็นคอพระอยู่หลายปีอยู่ไอ้สื่อเนี่ยมันเริ่มโตมากเข้ามากเข้าเนี่ยน่าจะ
อืม
5-6 ปีผ่านมาแล้วมั้งเราก็ไลฟ์สดคือไลฟ์ขายพระ
อันนี้แบบพี่เป็นผู้บุกเบิกแรกๆเลยไหมต้นๆเลยว่าแบบ
ก็ ต้นอยู่ อาจจะหลังอาจารย์โทนแต่ก็ถือว่าต้นช่องน้อยอ่ะช่องที่จะไลฟ์ขายพระเนี่ยน้อยมากพอเราไลฟ์แล้วเนี่ยมันจะมีลูกค้าส่วนใหญ่คนซื้อพระเนี่ยแม่งมักจะแอบเมีย
อ่า
ถ้าเราเอาชื่อแอบเมียมาตั้งเนี่ยมันน่าจะโดนใจพวกมัน
อ๋ออ่ะ
<laughs> อาจารย์โดนใจไหมพี่ลองพิมพ์มาหน่อยว่าแบบชื่อแอบเมียซื้อพายได้โดนใจไหมคะคอมเมนต์เลยมาดูนะ
<laughs> เราก็เลยอ่ะตกลงกันตอนนั้นทำรายการอยู่3คน
อืม
มีชื่อเต้ย2คนแล้วก็ไอ้เต๋าคนนึง
พี่เต๋าไม่กองใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็เลยตกลงกันว่าอ่ะงั้นเราใช้แอบเมียนี่แหละ
อืม
ในช่องทางนี้แล้วก็ ติดหูมาถึงวันนี้แล้วช่วงโควิดเนี่ย
อ่าช่วงโควิด
มันก็พันทิปมันปิดบ่อย
อืม
เราก็มาหาเซ้งร้านข้างล่างอยู่ในซอยเงาวาน25แล้วก็
ตอนน้ำท่วมเยอะๆ
ทีนี้ก็ลามมาถึงหาตึกเนี้ยนี่แหละมาจากที่มาจากโควิดหนึ่งเราได้ราคาเนี้ยเพราะไม่มีใครเอาในเมื่อเราทำออนไลน์อ่ะห้างก็ไม่เปิดเราต้องไลฟ์แล้วถ้าเป็นที่ของเราอ่ะ
ค่ะ
มึงจะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ ตอนไหนก็ได้
เราก็เลยหาที่แบบเนี้ยและในขณะที่คนอื่นเขาต้องเปิดหน้าร้านเขาก็ไม่เอาดิช่วงนั้น ก็เลยเป็นที่ให้เราได้ซื้อในราคานี้จริงๆแม่งก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่าถ้าจะมาหาช่วงที่แบบใครๆก็พร้อมมันไม่ได้
หลายๆคนสงสัยแล้วกันเขาบอกว่าช่วงเนี้ยที่เฟดตัวหรือออกจากวงการพระเนี่ยจริงไหม
มันแล้วแต่โอกาสมากกว่าแต่เราไม่ได้จริงจังกับการเล่นพระขนาดนั้นแล้วเนี่ยเล่าเรื่องบาปให้ฟังนะมีหนหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้เหรียญหลวงพ่อเงินมาจากนายเขาเป็นเหรียญเขาโทรมาก่อนนะเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองเพราะเราเพิ่งพูดในคอนเทนต์ ในคลิป
อ๋อ
5พระ
พระ
ว่าพ่อเงินวัดดอนยายหอมนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเขาโทรมาแล้วก็อ๋อมาจากคลิปนี้แน่เลยรุ่นนี้รุ่นเดียวพี่เต้ยพูดเลยเนี่ย เห็นพี่เต้ยบอกขายได้ 4,500 5,000 เราก็บอกเอามาดูเพราะเราซื้อพระอยู่แล้วพอเอามาดูไอ้บีมมันเลี่ยมพลาสติกแต่ถ้ามึงเป็นเซียนพระเนี่ยเมื่อไหร่ที่มึงพระอยู่ในมือเนี่ยน้ำหนักมึงจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเนื้ออะไรกันแน่พอน้ำหนักเข้ามือปุ๊บนี่แม่งทองคำนี่หว่ามึงบอกกูกระไหลทอง
เนื้อไหน อ๋อเขาก็คิดว่าเป็นกระไหลทองแต่ว่าที่จริงแล้วคือเนื้อทองคำ
ทองคำ 4,500 กูขาย 400,000
พี่ซื้อมา4,500
กูถาม 3,000 ได้ไหม
ต่อเขาอีก <laughs> ไม่ต่อเขาอีกเหรอ
ความโลภความอะไรมันอยู่ในมนุษย์ทุกคนแหละผมว่ามันอยู่ในมนุษย์ทุกคนถ้ามันมีโอกาสเหมือนโอกาสมันอยู่ตรงหน้าเราจะไม่ทำเหรออะไรเงี้ย
ใช่ คือบางทีเนี่ยมันเหมือนกับมันก็มีตบะที่เราต้องบำเพ็ญไงเราจะไม่ยอมทำตัวแบบนั้นถ้าเราบำเพ็ญตบะ
อันนี้ไม่ได้ให้ทุกคนแบบเอาทริคไปทำตามนะ อันนี้เล่าเป็นอุทาหรณ์ที่แบบว่าเกิดพีเตอร์ทำขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ดีก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยค่ะทุกคน
มีมันต้องคุณต้องระวัง
ใช่คุณต้องรอก็เหมือนที่พี่เตยเคยบอกอยู่เสมอว่าพี่ขายเท่าไหร่แสดงว่าคุณต้องรู้แล้วว่าพาเนี้ยเขาเล่นกันเท่าไหร่คุณต้องศึกษาก่อนหนึ่งศึกษา เพื่อให้ตัวเองมีความรู้เหมือนแบบเรามาแบบพี่ดูให้หน่อยเท่าไหร่ผมไม่รู้เรื่องเลยอะโดนแหละอันนี้ก็คือแบบง่ายๆเลยโดนแบบง่ายๆเลย
แล้วผมถามคุณอะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะมีเซียนกี่คนบอกว่าพี่นี่มันทองคำส่วนมากนะเราไม่ได้บอกเป็นทุกคน
ใช่
แต่ปลอดภัยที่สุดคือคุณรู้ตัวคุณเองคุณรู้ของของคุณเอง
ณปัจจุบันในโลกอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันหาข้อมูลได้ง่ายมากเสียสละเวลาสักนิดนึงในการหาข้อมูล
ใช่ ก็คือพี่เต้ยก็ยังไม่ได้ออกไปไหนแหละวงการพระแต่ก็รับซื้ออยู่ไหมคะ
มันรับมันก็คือแล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
แล้วช่วงนี้มันเหมือนเราไปลุยเขาเรียกว่างานใหม่ๆเกี่ยวกับ
อ่ะกำลังถามเลย
เรื่องเกจิเรื่องอาจารย์อะไรพวกนี้
ก็ แล้วพี่เต้ยไปทำอะไรอยู่ตอน
ทำ
ถ้าไม่ใช่เรื่องวงพระเครื่องอะวงการพระเครื่องเนี้ย
มันก็เชิงวงการพระนะแต่ว่ามันเหมือนกับเราไปคุกคีอยู่กับเกจิอาจารย์ที่ท่านยังอยู่แล้วเราก็เหมือนว่าไปช่วยงานท่านอ่ะโดยมากนะงานที่ทำตอนเนี้ยไปช่วยงานเอ้ยเวลาท่านมีสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนั่นอันไหนที่เราไปช่วยได้เราก็ช่วยถ้าใครมีเขาเรียกว่าสร้างพระ อยากโปรโมทอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เหมือนคนอื่นนะคือผมว่าต้องไปดูว่าของที่คุณทำแม่งเลียวมันจริง
จริงไหมก็คืออยู่กับพระด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็น feel แบบ PR ใช่ไหมเป็น PR ทำ production ทำสื่อโฆษณาต่างๆที่แบบว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระด้วยไหมอันนี้
ใช่
ก็เรียกว่า
ไม่เกี่ยวก็ได้
ทำด้วยไหม
สำหรับวันนี้เราได้อะไรหลายๆอย่างหลายแง่มุมมากจากผู้ชายคนนี้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มองเห็นโอกาสและไขว่คว้าโอกาสนั้นเมื่อโอกาสมาถึงแล้วเขาจะพยายามหยิบมันแล้วลองทำมันดูว่า
หึ
มันใช่หรือไม่ใช่วันหนึ่งมันอาจจะขึ้นวันหนึ่งมันอาจจะลงเราต้องเรียนรู้และปรับตัวกับมันและเข้าใจชีวิตมันทั้งชีวิตให้ได้แล้วก็ถ้าใครชอบเราสองคนพิธีกรนะคอมเมนต์ได้เลยเราก็จะทำเรื่อยๆถ้าชอบก็จะเอาพิธีกรคนเก่าออกไปแล้วก็เราจะสอง
อุ๊ย อยาก
ใครว่าคนเก่า
คนเข้ามาแทน
อยากฝาก
ก็พี่ไง
มาเราสามคนแล้วกันกำลังจะมีรายการใหม่ในช่องพี่เต้ยคือแบบว่าเป็นรายการหนึ่งขึ้นมาก็เป็นฝากเลยแล้วกันมันเป็นรายการพากันอู้นะคะแต่
ไม่ถ้าเทปนี้ลงไปแล้วอ่ะก็จะเห็นแล้วเพราะเราไอคลิปเนี้ยเราจะออนวันนี้ไงออนอาทิตย์นี้ไง
ใช่ก็เดี๋ยวให้เขาไปตามไปดูกันพี่ไปตามด้วยตรงนี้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 ตรงไหนตรงไหน
อ๋อโอเคย้อนกลับไปดูได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสารคนตัดต่อหน่อยน้อง
โอเคก็ฝากด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับทุกคน